แฟนๆสงสัยนี่ลิซ่าจริงหรอ สีผมน้ำตาลแดงค่ะ กางเกงไม่แดงไม่มีแรงเต้น จุดพรีเซนต์มีเพียบมาดูกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวบริงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวช่วงดึกนะคะ เกี่ยวกับสมาชิก BLACKPINK คอนที่ญี่ปุ่นกันสักนิดนึงค่ะ ในวันที่ แปด และ เก้า เมษายนนะคะ สมาชิกก็ World Tour ต่อที่โตเกียวค่ะ แน่นอนว่าวันที่ สอง BLACKPINK นะคะ ก็ทำโตเกียวสนุกเมามัน สมกับมาตรฐานขั้นสุดอยู่แล้วค่ะ แฟนๆที่โตเกียวก็ดูสนุกสนานนะคะ ลุคคือขนาดไหนนะคะ โบกแท่งไฟไปมาค่ะ สไตล์ Japan เรียบร้อยสุดจัด วันแรกสนุกมันสุดขีดยังไงนะคะ วันที่สองก็สนุกเมามันไม่แพ้กันค่ะ ลูกน้องลิซ่าลุคใหม่นะคะ มาทั้งสีผมต้อนรับสงกรานต์และงานโคเชล่ามากๆเลยละค่ะ มากับสีผมสีน้ำตาลออกแดงส้มนะคะ คือสีผมของน้องลิซ่าสว่างมากยิ่งขึ้นเออคือต่างจากสีดำนะคะ มาเปลี่ยนเป็นสว่าง คือเปลี่ยนลุคไปโดยสิ้นเชิงนะคะ คือสีผมน้องก็คือสั้นขึ้นด้วยละค่ะ จากผมยาวสะบัดนะคะ มาเป็นซอยกลางหลังนะคะ ยิ่งชุดนี้ค่ะกับเสื้อครอปนักแข่งรถนะคะ กับกางเกงหนังสีแดงนะคะ แหวกตรงขาค่ะ ซึ่งก็พอดีกับร่างกายของน้องลิซ่านะคะ เพิ่มความเซ็กซี่ สิบคูณสิบ นะคะ ลุคนี้คือสวยแซ่บค่ะ น้องก็รู้จุดพรีเซนต์ชุดนะคะว่าต้องไปในลักษณะแบบไหนกันบ้าง ยิ่งเพิ่มความสวยเซ็กซี่ไปอีกค่ะ คือเปลี่ยนจากสีผมลุคนี้ไปเลยละค่ะ แฟนๆต่างก็คาดว่าน้องเปลี่ยนสีผมนะคะต้อนรับสงกรานต์และงานโคเชล่าอีกด้วยละค่ะ ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนทั้งสีผมตัดซอยสั้นขึ้นด้วยค่ะ แฟนๆต่างก็ชอบใจหนักมาก ก็ติดเทรนด์ไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ